โอเค วันนี้ผมจะมาสอนเอาปืน Barrett ที่ผมเคยบอกไว้นั่นเองนะ ซึ่งวิธีแรกเลยก็ให้เราเข้าเกมมาแล้วกดสร้างห้อง ก็ผมจะเลือกเป็น Merling Hall แล้วกันเจ้าเดิม เพราะว่ามันเข้าใจง่ายแล้วมันก็ ก็นั่นแหละผมถนัดสุดละ โอเคครับ เมื่อสร้างห้องเสร็จแล้วใช่ไหมให้เรากด stop โอเค กดปุ๊บให้เราเลือกอันนี้นะ ตามผมเลย กด touch touch button เลื่อนหาคำว่า main spawn อ่ะก็คืออันนี้นะ เสร็จปุ๊บให้เรากดตรงนี้ อ่ะตรงเนี้ย อ่ะลบไป ฟึบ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 อ่ะกดค้างเลยก็ได้ จนเหลือแค่นี้ อ่ะเหลือเท่านี้นะให้เราพิมพ์ M แปด สอง A หนึ่ง แบบนี้นะ แล้วก็โอเค โอเค พิมพ์เท่านี้ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้เรากด save เสร็จปุ๊บให้เรากด อ่า อันนี้ กดอันนี้ แล้วก็ อันนี้ฮะ แล้วก็กดกลับไปที่เกมนะ เสร็จปุ๊บให้เรากดสับปืนทีหนึ่ง ชิงเนี่ยเราจะได้ละ Barrett นั่นเอง ก็นั่นแหละ เหมือน ก็คือแบบใช้ได้คือคือ Barrett เลยนั่นแหละ ก็คือแบบเนี่ยก็กดยิงมันก็จะไม่สับใช่ไหม ยิงรัวๆได้นะ หรือว่าจะยิงแบบสับก็ก็ได้แล้วแต่คนชอบ ก็เท่านี้แหละครับ วิธีเอา Barrett ที่ผมบอก ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปรีวิวก็อยากดูก็ไปดูได้นะ เดี๋ยวผม โอ้เนี่ยผมจะให้ตัวไอไว้นั่นเองนะ ก็คลิปรีวิว Barrett แบบว่า จัดเต็ม ก็คือในคลิปนั้นผมจะยิงแบบรัวๆตั้งแต่ไปอัดคลิปนั้นมาผมยิงแม่นขึ้นอะ headshot ป่ะนะ ไม่รู้ผมปิดเสียงไว้ไม่โอ้โหเยอะ เยอะ เยอะ นี่ยิงแบบ no scope นี่ ใครไม่อยากสับก็ยิงรัวๆได้ เนี่ย ปืนเทพเลยเนี่ย Barrett อะ โอ้โห frame drop เออ แล้วก็สำหรับใครที่ lag ก็แนะนำให้ปรับ bot น้อยๆนะ อืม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  no scope เออเฮือตาย ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละฮะ ก็มาสอน วิธี Barrett เฉยๆนะ เอา Barrett เฉยๆก็คลิปหน้าอยากให้เป็นอะไรหรือให้สอนอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะ ก็จะเป็นกำลังใจให้ผมอย่างมากเลยครับผมโอ้ยยิงไม่โดน ปึ๊บอุ้ยมันยิงโดน โอ้ยยิงติดอะไรวะวะ อืออืออือเรียบร้อยครับ ก็ bye ครับ